หอเนี่ยเหรอวะที่เราจะมาอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยค่ำเมื่อดึกๆเคาะไหมวะ
เอา
อ๋อ มาใหม่เหรอ
ครับพี่
ห้องอยู่ข้างบน
เอาเหรอพี่อยู่ห้องนี้เหรอครับ
ปีอะไรแล้วอ่ะ
ปีหนึ่งครับ
อ้าว รุ่นเดียวกันนี่ชื่ออะไรอ่ะ
เอา อ๋อชื่อโด่งครับ
ต้อม เดี๋ยวอยู่ข้างบนใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
ระวังแล้วกัน
ทำไมอ่ะพี่
หมาดุ
อ๋อโอ้ยผมเลี้ยงหมาเยอะ
โอเคเจอกันเจอ
เฮ้ยพี่เป็นไรเปล่า
ไม่ เจอกันเจอกันเพื่อน
เมาเนี่ยพี่ โอเคครับ
เวลาหลับเวลานอน
โอเค
ไปโชคดี
เจอกันครับ ว้า ห้องอะไรอยู่ข้างบนเหรอวะ ไม่หอนี้มันเก่าจังวะ เฮ้ย แต่ย้ายห้องนี้มันเยอะนะวะ แม่บ้านไม่จบมาทำความสะอาดบ้างเลย แพงก็แพง ไม่ไหววะ เฮ้ย ฝันร้ายเหรอวะ ใครวะเนี่ย เฮ้ย กี่โมงวะเนี่ยสายแน่เลย เฮ้ย ตีหนึ่งเองเหรอวะ โอ้ไม่ตื่นตลอดเลยวะ นอนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ต๊อก
เฮ้ยมีอะไรวะ
ของนอนด้วยคนนึงดิ
เฮ้ยเข้ามากำลังมีงานเลี้ยงมา เอาเฮ้ยมานี่ ทั้งพี่ทั้งเพื่อนอยู่กันเต็มเลยเว้ยนั่ง
เอานั่งครับนั่ง
กินอะไรนี่ ป๊อกพี่ป๊อก
สวัสดีครับน้อง
อ๋อสวัสดีครับพี่
เฮ้ยต้องไหว้เขา
อ้าวเหรอ
อ๋อ
นี่
สวัสดีครับ
พี่บัง
อ้าวสวัสดีครับแม
อ๋อพี่บางสวัสดีครับ
่
รู้จักกันไหมรู้จักกันไหม
ครับครับ
หอเดียวกัน
เอาน้อง อ๋อน้องอยู่หอคนเหรอครับ
อ๋ออยู่หอบนครับ
เป็นไง
เฮ้ย
ก็สวัสดีครับ
เหรอแล้วนี่พี่ป๊อกทำอะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอครับ
ส่งพรุ่งนี้ใช่ไหม
แน่นอนครับ
แล้วทำไมเพิ่งมาทำวันนี้อ่ะ
ให้หาข้อมูลมาเยอะครับ
เหรอ
ใช่ก็ต้อง
อ๋อ
อะไรนิดนึง
เดี๋ยวให้ร้องเล่นกีตาร์ให้ฟังดีกว่าอ่ะร้องเพลงร้องเพลง
ดีครับกำลัง
เอ้า
เหงาเลยครับ
เอาเลยครับร้องเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่กองครับแป๊บซี่ครับ
อ๋อ
แป๊บซี่ครับไม่ใช่กองฮะ
ขอบคุณมากครับ ครับครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับดูวิดีโอต่อเลยครับ
พี่แจ็คจะเมาหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
เมาเปล่าเนี่ย
มาดูวิดีโอด้วยกันดิ
อ๋อ
ดูวิดีโอมาเนาะ
วิดีโออะไรครับเนี่ย
ของเด็ดของเด็ด
วิดีโอผี
เฮ้ย ผีอะไรพี่
อ้าว
ผีอะไรอะ
ไม่รู้เหรอ เฮ้ย อะไรเหม็นๆวะเนี่ย
ทำเป็นไรต้องแก
อะไรต้องไม่เห็นเหม็นเลย
ฉันไม่เห็นได้กินอะไรเลย
ไม่ได้กินอะไรเลยอะ อะไรกินอะไรวะ
จมูกแกไปกินอะไรเพี้ยนมาหรือเปล่าเนี่ย
มาจากตรงไหนอะกินน่ะ
มึงเป็นอะไรกินอะไรมึงเนี่ยกู
เอา
ใช่เลย
อะไร
อะไร
พี่บางตด
อะไรพี่บังตดแล้วเนี่ย
ไอ้บ้าหน้าตาอย่างนี้ไม่
โอ้โห
โอ้โห
น่าเชื่อมึงจะตดเนี่ย
อุตส่าห์นั่งเนียนอยู่
ตกใจมันเลยนึกว่าอะไร
นิสัยนิสัย
เอาพี่บางตดชนแก้ว ชนแก้วนะครับ
อ้าวชนแก้ว
อันนี้ไม่ใช่
พี่บังเหมาเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่แก้วครับเป๊ปซี่
หยิบผิดหยิบผิด อ๋อ โทษทีครับ
หลอดจะทิ่มตาเดี๋ยวดู นี่เดี๋ยว โอ้โหไหนลองนี่ลอง
โอ้ย
โอ้ยหัวแตก
เนี่ยวะ
อะไรเนี่ย
ไม่ให้ใช้แก้วชนตา
มีออกจะขาวอะ
ใช่ถูก
ขาวไปไหนหมดวะ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ไปแล้ววิ่งมาหน้าตาตื่นเลย
เป็นไรวะ
เมื่อกี้ฝันร้ายอะ
เฮ้ยฝันว่าไง
ฝันว่าเห็นผู้หญิงโดนบีบคออะ
เฮ้ย
ผู้หญิงโดนบีบคอ
เฮ้ย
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 น้องอยู่ห้องเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้อง
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาไว้เถอะ
หาเทียนไฟดับ
เฮ้ย ไฟดับอะไฟดับ
เฉยๆไฟดับมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ต้องเชื่อพี่บัง
เออ
แล้วเทียนอยู่ไหนวะ
เอาค่อยๆเป็นค่อยๆไป
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ่ะโอเค
วันนี้นะฮะเกิดเหตุการณ์ประหลาดครับอะไร
เฮ้ย เทียนมาได้ไงอะ
ไหนเอ้ยอะไรไหนดูดิ
กู กำลังไปหาแล้วเทียนมันยื่นมาได้ไงอะกูไม่รู้อะ
เทียนก็มีเทียนสิ
เอ้ยใครหยิบให้
กูไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
มึงจุดเองมึงเลย
บ้า หรือว่า
อะไรต้อม
เทียน
เอ้ย
เอ้ยจุดดีกว่า
บ้าเลย
บ้าแล้ว
พี่แหมเรื่อง
ไม่ใช่
เอาแล้วไฟอ่ะ
ธรรมดา
แหม
นี่
เดี๋ยวเราจุดเทียนเล่าเรื่อง
เฮ้ย
พับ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 พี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 ดีกว่า
เฮ้ยทำไมมันดับวะ
ไม่ดีมั้ง
อย่างโง่พี่พัดลม
คือว่า
จุ
พี่เปิดพัดลมไว้นะ
ด
โอเคปิดละ
จะดีเหรอ
นี่บรรยากาศกำลังได้เลย
เฮ้ยว่าไอ้ต้อมมึงอ่ะไม่ได้ไปจ่ายค่าไฟเปล่าวะ
เอาละ
จ่ายแล้วพี่เมื่อทำอะไรอ้าว
แล้วทำไฟมันดับได้ไงวะ
Happy birthday to you เฮ้ย
ไม่ เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้น้องฝันว่าไงนะ
ไอโดง
ฝันว่า เห็นผู้หญิงโดนบีบคออะ
น้องอยู่ห้องบนใช่ไหม
ทำไมอ่ะพี่
น้องเพอเจอร์นะ
น้องอยู่นานหรือยังอ่ะ
เฮ้ยก็เพิ่งมาอยู่อ่ะทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรอ่ะ
เอาพี่มีอะไรอ่ะอุ้ย โหต้อมเล่นอะไรวะเนี่ยตกใจนะเนี่ย
โทษพี่โทษเอ้ยไอโดงเอ้ยเอาจุดเทียนเล่าเรื่องผีกันดีกว่า
โหไม่เอา มันจะเล่าจริงๆอ่ะ
ให้พี่บางเล่าก่อนเลย
คืองี้
จะดีเหรอวะ
พี่วางกีตาร์ก่อน
โอ้โหพี่วางเบาๆก็ได้
ทำไมอ่ะ
ยังไงครับพี่
เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึง
เฮ้ย
หมดละ
น้ำแข็ง
เป็นอะไรอ่ะ
น้ำหมดเอาพอป่ะคืองี้ วันนึงนะ
ครับ
ฉันเคยเดินไปอ่ะ
อุ้ย
ผ่านที่มืด
ผ่านที่มืดฮะครับแล้วไงครับ
แล้วไงต่อ
เสร็จแล้ว แม่ มันก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมา
ทำไมฮะ
ระหว่างทางอ่ะ
ครับ
มันมีเมนอยู่
ฮะ
ก่อนอื่นอ่ะ ทางเข้าบ้านพี่นะมันจะวางวกวนวกวนวนวนเข้าไปมัน
ทำไมอะ
ครับ
จะเลี้ยวหมด3โค้ง
ฮะ
ผ่านกอไผ่กอแรก
แล้วก็
อะไร
ยังมีไฟอยู่
อ๋อ
ยังโค้งที่ 2มืดกอไผ่กอที่2
ฮะยังมีไฟ
ทำไมอะพี่
ฮะ
ยังพอถึงช่วง นี้จะเป็นศาลา
ฮะ
อะไรอะแบบ
มันมืดมาก
ครับ
แต่ถ้าพี่ขี่รถเข้าไปนะพี่ก็รู้สึก มันเหมือนมีอะไรปุ๊บตรงกระเป๋ากางเกง
ครับ
พอดีมาดูอ้ามโทรศัพท์เปิดระบบสั่นไว้ก็รับโทรศัพท์เลยไม่ได้เอะใจคิดว่าจะถึงบ้านอยู่แล้วไง
ทำไมอะ โอ้โห นึกว่าอะไร
อืม
เราก็ไม่กลัวแม่เพราะเราก็ผ่านประจำแต่ว่า
ครับ อะไร
อะไรวะต้อม
อะไรอะ
อุ้ย
กลัวสิ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ถาม
เดี๋ยวพี่เล่าให้จบก่อนแล้วพี่ก็จอดคุย
ครับ
ของตกอะแค่นี้โหตกใจอะไรเนี่ย
โทรศัพท์
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
พี่ก็คือพี่คุยโทรศัพท์อยู่นะ เสร็จแล้ว พี่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครมามองจ้องพี่อยู่อ่ะ
แล้วใครอ่ะ
ใคร
พี่ก็เลย เอาจริงอ่ะความรู้สึกของพวกเราคงเหมือนกันนะเวลาใครมองเราอยู่อ่ะ มันก็จะต้องหันไปมองตอบอ่ะ ทีนี้พอหันไปอะนะตรงบันไดเมนอ่ะ จะเปลี่ยวๆนะพอด้านนั้นก็มืดจะมีต้นตะเคียนอยู่ด้วย
ฮะ ครับ
โอ้ยพี่เจออะไรอ่ะ
มีใครไม่รู้ยืนแบบหรือว่าอาจจะเป็นศพที่เขาเพิ่งเอามาเผาก็ได้นะ
ครับ
คือว่าเขายืนอยู่น่ะหันมองมาทางผมเลย หันมองมา ทีนี้ ผมก็หันไปที่แรกผมก็ไม่คิดว่าอะไรก็คงจะเป็นเงาอะไรธรรมดามั้ง ทีนี้ แหมทำไงได้อะเราคุยโทรศัพท์อยู่กำลังเพลินก็
เฮ้ยใครเคาะประตูอ่ะ
เฮ้ยใครมาอีกอะ
เฮ้ย
ลมลมลม
ลมบ้านเตี่ยมสิเคาะอย่างเงี้ย
กินน้ำก่อนพี่กินน้ำก่อน
เอา
อะไรห้องพี่มีอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเกือบจบแล้วเรื่องพี่ก็คุยต่อไป
ครับ
พี่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากนะพี่ก็คุยกับพี่เพลินๆนะพอดีก็เรื่องมันก็เพลินอยู่
เฮ้ยไอ้ต้อม
ไอ้เอ้ยน่ากลัวชิบหาย
ใครอ่ะมึงเห็นด้วยเหรอ
ไอ้
ฟังพี่เล่าเรื่องก่อนประตูแง้มมาช่างมันไปไรเดี๋ยวค่อยไปปิด
เออ
โอ้ย
คืองี้
ไม่ไปล็อกเหรอพี่
เดี๋ยวก่อนไม่มีใครมาแล้ว คราวนี้มันก็ นี่เลยนะ ปึ๊บ แม่
ครับ
ก็คุยไปคุยมาพี่ก็หันไปมองอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้รู้สึกได้กลิ่นอะไรบางอย่างแล้ว
เฮ้ย ไม่ไปปิดประตูอ่ะ
ลมมันแรงมันก็ปิดมันปิดไปแล้วนะ ลมมันแรงอยู่ คืองี้พอคุยไปปุ๊บพี่หันไปทีนึงปุ๊บ หันไปนะหันไปปุ๊บ
ครับ เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
แล้วคราวนี้ อ่ะ
เรามากี่คนอ่ะพี่
ก็
สี่ใช่ไหม
สี่คนไง
อ้าว เช็คชื่อดีกว่า นะพี่คนแรก
อันนึง
สอง
ฮะ
สอง
เดี๋ยวเพื่อนเราสำลักน้ำ
สาม สี่
ห้าเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมแกนับห้าแล้ว
สี่สี่สี่
น้องหรือเปล่า
สี่
เอาไหมเอาไหม
เอา อ่ะนะอ่ะสี่อ่ะหนึ่ง
มึงไม่ร้องให้เป่งเลย สอง
สาม
สี่
เออครบครบ
แล้วเมื่อกี้ไปนับอะไรนะ
ครบครบ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่ามาล้อเล่นอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่น
แล้วใครนับอ่ะ
มันจะเห็นยังไงเนี่ย
แกแอบพาใครมาซ่อนไว้หรือเปล่า
อะไร
ผมไปเข้าห้องน้ำ
เฮ้ยจะไปอะไรไปตอนนี้วะ
หรือไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวละอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวกลับมาเร็วนะเว้ยเพื่อนกัน
ไม่กลับแล้ว ไม่กลับ
หาห้องมึงอยู่นี่มึงจะไปไหน
ไม่รู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหม
สวัสดีครับ
เฮ้ยหมดอีอะไรกันเนี่ย
ไปแล้วเว้ย
ไอ้ต้อมไปไหน เฮ้ยดูเป็นไรมึงเนี่ย
อ่ะโดดกินน้ำอ่ะโดดกินน้ำ
เฮ้ยกูอยู่นี่ เฮ้ย ใครอ่ะ
เฮ้ยก็ต้องไงมันก็ไปห้องน้ำเมื่อกี้ อ้าว ไปกันอีกคนละ
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยอ้าวไล่สองคนนั้นไปไหนหมดล่ะ
ก็มันไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
แล้วมันจะปวดอะไรพร้อมกันสองคนเลยวะ
ก็ไม่รู้ทำไมอ่ะเป็นอะไรปวดกันเนี่ยโอ้ เนาะ
เฮ้ย ใครเปิดพัดลมอยู่ป่ะเนี่ยทำไมมีลมอะไรมาเป่าๆพัดๆพี่อยู่เนี่ย
ทำไม เฮ้ย ผมว่าผม
พี่ก็ปิดพัดลมไปแล้วนะ
ไม่อยู่แล้วดีกว่ามั้ง
เฮ้ย เสียงอะไรวะ ได้ยินไหม
ได้ยินพี่ผมว่าผม ไม่อยู่ดีกว่าไปแล้ว
ไปหมดเลย เงียบหมดเลยเว้ย ทำไงดีล่ะเนี่ย เฮ้ย เอ้า น้ำมาไงวะเนี่ย ใครแกล้งผมบอกวะ ผมไม่มีมั้ง เฮ้ยนึกไงวะเฮ้ย เทียนดับกูไม่อยู่แล้วเว้ย จะมายื้อทำไมแล้วก็จะไปแล้ว ก็ไหนพวกแกไปห้องน้ำแล้วไม่ใช่กับพี่จะไปมั้งแล้วเนี่ย แหมเอ้ย
โอ้ยกินไม่ได้เลยเว้ย เท่าไหร่วะ
รอด้วยสิวะ
จะรีบไปไหนวะหรือว่า มันจะมีผี
โอ้ยไม่เอาเลยโอ้ย หัวกูยิ่งเถอะเถอะอยู่ เหนื่อย อย่าตามมาเลยเว้ยกลัว
จะตามมาเปล่าเนี่ย ไอ้ต้องอยู่ไหนวะ
มึงลองเลยเว้ย
หายไปไหนกันหมดวะ โอ้
พี่บังไปไหนวะ
เออไม่หายไปไหนวะ
ช่างมันเถอะหน้ามันน่ากลัวกว่าผีอีก รอด้วย เอ้า อยู่นี่เหรอ เอ้ย อ้าว อ้าวเดี๋ยวปักเหนียวเว้ย ไปแล้ว มึงไม่คิดว่าจะกลัวมั้งเหรอ เดี๋ยวปักเหนียวเว้ย รอกูด้วย
นี่ตกลงพวกเรา เป็นอะไรกันเนี่ย
พี่ไม่เห็นเหรอพี่
เมื่อกี้อะ พี่ไม่เห็นอะไรเลยนะ
มีอะไร
ทุกคนก็เห็นกันหมดทำไมพี่ไม่เห็นวะ
พี่ไม่เห็นไงเมื่อกี้ มีผู้หญิงที่ไหนอะ
เฮ้ยเอางี้ไหม
ว่ามา
ไง
เราไปหาหมูดองกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
หมอดู
หมอดู
มึงจะไม่ผิดนะ
เฮ้ยแต่พรุ่งนี้เช้ากูไม่ทันแล้วอ่ะอยากรู้อ่ะ
เฮ้ย งั้นนี่เลย
อะไร
อะไร
ผีถ้วยแก้ว
เฮ้ยไม่เอาไง
เอา ผีถ้วยแก้วดี
เออผมว่าดีเหมือนกัน
เราจะได้รู้สักทีว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นใคร
แล้วถ้าเกิดเล่นไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบพี่ผมไม่เอาแล้วคนนึง
ไม่หนีตลอดเงียบแล้วหนีตลอด โดมเป็นคนเห็นคนแรกก็ว่าไงอ่ะ
ผีแก้วเนี่ยชัวร์สุดๆแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นมาเฮ้ยทำไมพี่เงียบๆอ่ะ
เออทำไมพี่เป็นไร
พี่ถามว่าพี่อ่ะเป็นไรอ่ะจะไม่เล่นด้วย หรือว่าพี่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น
เฮ้ยหรือว่าป๊อกรู้
ไม่รู้
งั้นเราไปเล่นผีถ้วยแก้วกันดีกว่า
เอาไปเลยจะได้รู้เรื่องกันทีเดียวเลย นี่คอยดีวะ
เฮ้ย ทำหน้าน่ากลัว ถ้าเจ็บมันเหนียวเลย
แต่รู้เรื่อง
เฮ้ย เราถามอะไรเขาดีอะพี่
เขาเข้ามาหรือยังอ่ะเฮ้ย แก้วมันเดินได้แล้วอ่ะพี่รู้จะถามอะไรอ่ะ
ถามเลยพี่ถามเลย
ผมถามก่อนนะ คุณชื่ออะไร กอไก่
กอ
สระอี
สระอี กิฟ
กิฟไหนอ่ะ
กิฟหรอ
เฮ้ยแล้วถามอะไรอีกอ่ะ แล้วเขาเป็นอะไรตายอ่ะ เฮ้ย
ขอละค
ขอครั้ง
ฆ่า
เฮ้ย ฆ่าโดนฆ่าตัวฆ่าเหรอ
แล้วที่คุณมานี่คุณต้องการอะไรครับชอช้าง ไม่เอก
วอแหวน
ยักษ์
ช่วยเขาต้องการให้เราช่วยเหรอพี่
แล้วช่วยอะไรอ่ะ เออนั่นน่ะสิ
ใครเป็นคนฆ่าเขาครับใครเป็นคนฆ่าคุณครับ บอใบไม้
แก้วล้ม
ไม่เอาแล้วผมไม่เล่นแล้วพี่
เฮ้ย ว่าผมพอจะรู้แล้วใครอ่ะ ไปนอนอยู่อ่ะ
แล้วใครอ่ะ
อย่าไปสนใจเลยนอนดีกว่าพี่
เออไปนอนเถอะไปนอนเถอะ
เก็บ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  ปิดไฟเว้ยปิดไฟ อารมณ์เสีย
ดี นอนอยู่ตรงนี้ก็ดี แกรู้เรื่องของฉันมากเกินไปแล้ว ตายไปเถอะ ตาย
ตายซะ
ตาย
ฉันว่าแล้วแกนี่เป็นคนฆ่ากิฟ แกนี่มันเลวจริง
ตายมึงต้องตาย
แกกล้าทำทำไม
ตาย
อ้าวบางมาใหม่อ่ะดึกแล้ว
คือเขามีอะไรจะคุยกับกิฟหน่อยนึงอ่ะ
อะไร
คือเขาไม่อยากพูดตรงนี้เลยเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ยิน
โอ้ไม่เอาดึกแล้วบาง
เขาขอเข้าไปข้างในพักเองแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่เอาไม่เข้าบา ง
ทำไมเนี่ยกิฟรังเกียจเขาเหรอ
เข้ามาทำไม
เขามีอะไรจะบอกแกหน่อยนึงอ่ะ
โอ้ยเห็นตาจะจับทำไมเนี่ย
นะ
ยืนห่างๆยืนห่าง
เอางี้แกรู้ไหมว่าเขาต้องการอะไรที่เขามาหาแก
ๆอะไร
ฮะ
อะไร
เอานะ
อะไรบาง
เป็นของเขาดีกว่า
โอ้
ไม่นะ โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย นะ
บางปล่อย
ทำไมเราทำไมหลงไป ลงไปหรอก
บาย
ไม่ ไม่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ กิฟเหรอ ไม่นะ ไม่มันต้องไม่เป็นแบบนั้น ไม่ อย่า อย่า ฉันกลัวแล้วอย่า